สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 4 นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 27 เดือนพฤษภาคมนะคะ 2567 วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะพี่ๆ ช่วงนี้ก็เหมือน YouTube ปิดกั้นนะคะ ยอดวิวน้อยๆเนาะ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์แล้วก็ดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มารับชมนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้จับใบมาผิดนะคะพี่สำหรับฮานอยของวันที่ 26 นะคะ ปังมากๆเลยนะคะพี่ๆ ท่านใดที่มารับชมแล้วก็มีโชคลาภน้องแอดแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวสรุปผลของเมื่อวานนะคะ สรุปของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 8 กับ 4 วิ่งรูด 8 นะคะ แนวทาง 8 มาเด้งๆเลยเนาะสำหรับรอบแรกนี้หลุดนะคะพี่ๆ ส่วนรอบ 2 นอยเฉพาะกิจนะคะ 65 กับ 76 นะคะ 65 กับ 76 รอบนี้เราก็ยังไม่มานะคะ แต่มาในตารางนะคะ ตารางเข้าแค่ 7 กับ 5 นะคะ แต่ไม่ได้มาคู่กันเนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะพี่ปกติ 398 กับ 78 โอ้โห เด้งบนล่างนะคะ สายรูด 8 เข้าไปที่ 98 กับ 78 นะคะ 98 มาในคู่นี้ 78 เน้นให้นะคะ เมื่อวานนี้ปังๆกันเลยเนาะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ มาเข้ารอบ VIP อีกนะคะพี่ๆ 84 เด่นเรามาคู่กันนะคะ เด่น 8 เด่น 4 มาคู่กันวิ่งรูดที่ 8 ก็เน้นให้นะคะ 84 โอ้โห ปังมากๆเลยนะคะ มาแต่ในตัวเน้นนะคะ 87 กับ 84 แนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ มาเด้งๆเลยเนาะเมื่อวานนี้ ท่านใดมีโชคลาภก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วิ่งรูดที่ 8 เด้งบนล่างนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ดูตารางก็เข้านะคะ 84 เนาะอย่าลืมนะคะ ท่านใดชอบตารางจับตารางได้นะคะ อันนี้ก็เข้า 5 VIP 551 นะคะมานะคะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 27 ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ น้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ก็แอดไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงแหบแห้งก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะตัวเด่นของเรานะคะ เด่นไปที่ 3 เด่นไปที่ 3 กับ 5 นะคะพี่ๆ 3 กับ 5 ยังเด่นอยู่นะคะวันนี้ ส่วนตัวที่จะวิ่งจะรูดให้ในวันนี้นะคะ วิ่งรูด 3 นะคะพี่ๆ สำหรับฮานอยเม็ดเดียว 3 ท่านใดชื่นชอบก็ค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้แนวทางมานะคะ มาปังๆเนาะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยฝากทุกท่านเข้ามารับชมด้วยนะคะ ตารางก็จะมี 3 5 1 แล้วก็ 8 7 2 นะคะพี่ๆ เด่นที่ 3 กับ 5 นะคะ สูตรนี้ท่านใดชอบตารางอย่าลืมจับคู่จับวินได้นะคะ เม็ดเดียววันนี้ 3 เน้นไปที่ 35 นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นมาคู่กัน วันนี้ก็ขอให้ปังๆ 31 นะคะ แล้วก็ 38 34 32 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเราในสูตรนี้นะคะ ท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ